สวัสดีธรรมะยามเช้า ธรรมะก่อนฉัน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปกติทุกวันก่อนฉัน ก็จะมีการให้ธรรมะเป็นคติธรรม นำไปปฏิบัติในกิจวัตรประจำวัน พวกญาติโยมทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกามาวัด มาทำไม ก็มาทำบุญ ทำบุญทำอะไร หลายอย่าง มาวัดที่ ได้จากการมาวัดได้ยินได้ฟังได้สติปัญญาได้ธรรมะ ได้ความสุข ได้คลายทุกข์คลายเครียด เบาใจ ใจสบายเบากายเบาใจ เย็นใจสุขใจ เหมือนเราไป สถานที่เหมือนเราไปโรงพยาบาล ป่วย เวลาป่วยก็ต้องไปโรงพยาบาลไปหาหมอ หมอก็ตรวจร่างกายให้ เป็นโรคอะไรอะไรก็จัดยาให้ แล้วก็ไปโรงพยาบาลอยู่ใกล้หมอ แล้วก็หมอก็บอกโรคให้กินยา แล้วก็เป็นผู้กินยาตามคำสั่งของหมอ นั่นไปโรงพยาบาล ถ้าป่วยไข้ก็ต้องไปหาหมอไปโรงพยาบาล ป่วยไข้ทางกายถ้าป่วยไข้ทางใจ ก็มาโรงพยาบาลพระศาสนาหาหมอหมอเป็นเหมือนพระ วัดเป็นเหมือนโรงพยาบาลคนไข้เหมือนพวกเราทั้งหลาย ไข้อะไรไข้ใจ มีปัญหาโน่นนี่เรื่องครอบครัวทำมาหากิน อะไรต่างๆก็มีความทุกข์ใจไม่สบายใจ ก็รีบมาหาหมอ มากินยาคือธรรมะ ปฏิบัติทีนี้ การปฏิบัติ เอาง่ายๆหลวงพ่อจะบอกชีวิตของเราเริ่มจากวันใหม่ ชีวิตเริ่มจากวันใหม่เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นตีห้า ล้างหน้าล้างตาให้สะอาดทำวัดสวดมนต์ไหว้พระทำวัดสวดมนต์เสร็จ ทำใจให้ผ่องใส ก่อนจะออกไปทำงาน ในกิจวัตรประจำวันของเรา ล้างดูใจก่อน ล้างหน้าล้างใจให้สะอาด วันนี้เราจะไปทำงานประกอบหน้าที่ในการทำงานทำมาหากิน ซื่อสัตย์สุจริต ประกอบอาชีพสัมมาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต ตั้งใจอธิษฐานใจเอาไว้ แล้วก็ เสร็จธุระแล้วก็ออกไปทำงาน เหมือนกับว่าตอนเช้านี่เป็นวันเริ่มใหม่เริ่มชีวิตใหม่ ตอนกลางคืนเรานอนเหมือนเรานอนหลับไปจังเจ็ดแปดชั่วโมงคืนหนึ่ง เหมือนตายไปแปดชั่วโมง ตื่นขึ้นมาตอนเช้าโอ้ชีวิตใหม่ เริ่มชีวิตใหม่คิดใหม่เป็นวันใหม่แล้วก็ออกไปทำงาน เวลาไปทำงานนี่เราจะเจออะไรบ้างระหว่างทางในที่ทำงานเพื่อนฝูง บางทีก็ถูกคอกันบางทีก็เรื่องเกี่ยวกับการงาน ไม่เข้าใจกันก็ผิดอกผิดใจขัดข้องกัน ก็มีมันจะเกิดปัญหาขุ่นมัวจิตใจเกิดอาฆาตพยาบาท เก็บเอาความโกรธไว้ในใจ ไม่พอใจคิดเบียดเบียนคิดเป็นศัตรูกัน อารมณ์มันค้างอยู่ที่ใจ ในที่ทำงานมากลับจากนั้น บางทีหลายสิ่งหลายอย่างด้วยเราไปตลอดทั้งวันเราทำอะไรบ้าง ทำดีทำชั่วทำผิดทำถูกผิดศีลข้อไหนบ้างได้ทำประโยชน์พอให้มี ความสุขทางใจได้บ้างอย่างนี้ก็ เราก็จะเก็บเอามาไว้ในใจ เมื่อตอนกลับบ้านตอนเย็น เมื่อตอนเย็นกินข้าวเสร็จข้าวเย็นเสร็จตอนเย็นแล้วก็ ตอนค่ำคืนตอนกลางคืนก่อนจะเข้านอนสรุปมาทั้งวัน ทั้งวันนี้ที่เราออกจากบ้านไปไปทำอะไรบ้างผิดถูกไหมไปทะเลาะเบาะแว้งกันไปทำชั่วไหม อะไรมาสรุป ตอนกินข้าวแล้วก่อนจะเข้านอนไหว้พระสวดมนต์ทำวัดแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลให้แก่ บรรพชนบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายว่าไป นี่ว่าแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร สุดท้าย หลังจากสมัติสวดมนต์ภาวนาเสร็จแล้วห้านาทีสิบนาทีนั่งสมาธิให้ใจสบาย ก่อนหลับก่อนนอน ถ้าหากว่า เราไปทำผิดมาเราก็ปล่อยไปซะให้อภัย ช่วงที่ผ่านมาตอนกลางวันให้รู้จักให้อภัยด้วย ให้อภัยตนเอง ทำผิดพลาดมาแล้วให้อภัยตนเองให้กำลังใจตัวเองตั้งต้นใหม่ ถ้าหากว่าเราไปทำให้คนอื่นเสียอกเสียใจแล้วก็ขออภัยด้วย เราก็แปลว่า ตอนก่อนเข้านอนเราทำอย่างนี้ให้เสร็จก่อนทุกคืน ภาวนาก่อนนอน ให้เสร็จก่อนแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรละตอนนี้ นี่เขาเรียกว่าภาวนาก่อนนอน จบทุกอย่าง เรื่องที่จะทำให้ใจเศร้าหมองเราก็ให้อภัยกันผิดอะไรก็ขออภัยกันหมดแล้ว เรื่องอย่างนี้อย่าให้ข้ามคืนนะ อืมอย่าให้ข้ามคืน หมดทุกอย่างแล้วก็ ถ้าหากว่าเราไม่ไม่ทำอย่างนี้เราจะเก็บความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนจองกรรมจองเวรผูกโกรธกันเอาไว้ คิดจนว่านอนหลับ อย่าให้มันข้ามคืน นี้วิธีปฏิบัติในชีวิตของเราให้มันจบลงตอนนั้น ถ้าใครทำไม่ได้ทำนะผูกโกรธอาฆาตพยาบาท นอนไปก็หลับไปฝันไปไปฆ่ากันในความฝันต่อไปอีก ทีนี้มาเมื่อคิดทบทวนตัวเองคิดบัญชีตัวเองแล้วตอนกลางคืนตอนก่อนนอนภาวนาก่อนนอน ถ้าเราไปทำบุญกุศลไปวัดโน้นไปนี้ช่วยงานครูบาอาจารย์ ต่างๆนี่ทำประโยชน์ โอ้ย เราก็ให้กำลังใจตัวเองยินดี ยินดีว่า เราไป ทำประโยชน์นั่นประโยชน์นี่ก็สาธุโมทนาให้กำลังใจตัวเองด้วยนะอย่างนี้ นี่ให้กำลังใจตัวเอง ถ้าเราทำดีก็ให้กำลังใจตัวเราเอง สรรเสริญ ขอบคุณตัวเองด้วย ทำได้ไหมล่ะ ทำดีๆหลายๆครั้งเราก็ขอบคุณตัวเองด้วยยกมือไหว้ตัวเองด้วยโอ้ยทำอย่างนี้ วันนี้ก็ทำ จนก่อนจะเข้านอนเดี๋ยวก็ นอนหลับสบาย ไม่มีอะไรเลยมันเรื่องมันจบหมดแล้วนะ พอนอนหลับไปก็ฝันดีโอ้ฝันว่าได้ทำบุญตักบาตรมาวัดสวดมนต์ไหว้พระ ได้ฟังเทศน์อะไรมันก็มีแต่เรื่องดีๆนะนอนหลับไปก็ฝันไปดีนะ ทำอย่างนี้ เวลาตื่นนอน ทีนี้เมื่อเมื่อเรา นอนกลางคืนคืนมึงวันหนึ่งมันก็มีการพักผ่อนไปทำงานมาก็มีการพักผ่อน ร่างกายของเรานะทำงานทั้งวันทั้งตลอดทั้งวันก็มีการพักผ่อนเขาเรียกว่านอนเป็นการพักผ่อนอิริยาบถหนึ่ง จำเป็นต้องพักผ่อน จะทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่พักผ่อนนี่ ร่างกายก็ทนไม่ไหว ส่วนปฏิบัติทางใจของเรานี่ใจของเรานี่ก็ มันคิดอะไรไม่หยุดทั้งวันนะ คิดแต่เรื่องโน้นเรื่องนี้ ใจมันคิดมีหน้าที่คิดปรุงแต่งคิดดีคิดชั่ว มันก็เก็บเอาไว้ในใจเป็นอารมณ์เขาเรียกว่าสังขารปรุงแต่ง ใจนี่คิดไปเรื่องอดีตคิดไปแล้วโศกเศร้า ผ่านมาแล้วหลายวันยังคิดอยู่ บางทีคิดถึงเรื่องสนุกสนานหัวเราะอยู่คนเดียวก็ยิ้มยิ้มเหมือนเป็นบ้านั่นแหละ มันเออมันอันนี้ภาษาใจนะมันมันคิดไปเรื่องอนาคตพรุ่งนี้เดือนนี้ต่อไปข้างหน้ามันก็ยังคิดไป อ่าคิดมากไม่หยุดทีนี้ นั่งสมาธินี่แหละ มันทำให้จิตใจพักผ่อนนะ นั่งสมาธิทุกวันก่อนเข้านอนห้านาที สิบนาทีสิบห้านาทีเท่าไหร่ก็ ให้ได้ทำ สมาธินี่คือการพักผ่อนนะพักผ่อนสมอง หยุดนิ่งคิดไม่อะไรไม่ไปอดีตไม่ไปอนาคตนี่นะ ใจสบาย นั่งสมาธิไม่ต้องอะไรหรอกคือทำให้เข้าใจว่าเป็นการพักผ่อนทางจิต การนอนหลับเป็นการพักผ่อนทางร่างกายอย่างนี้ทำทุกวันใจก็ เหมือนได้โอสถนะ ใจก็มีกำลังใจ เมื่อเราออกจากสมาธิใจมันมีกำลังใจ มันมันคือมันได้พักผ่อน เราพักผ่อนทางร่างกายนอนหลับแล้วตื่นขึ้นมีกำลังออกทำงานนะ เวลาทำสมาธิจิตใจสงบห้านาทีสิบนาทีใจก็มีกำลัง เวลาออกมาก็ใจสบายไม่ไม่ท้อแท้ จิตใจมีกำลัง มีกำลังใจใจสบายมีความสุข มันก็ทน ทนต่ออารมณ์คนอยู่ใกล้ชิดพูดถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเอ้ยสบายอย่างนี้นะ คนสุขภาพใจดีนะ นั่งสมาธิบ่อยๆก็สุขภาพใจดี สุขภาพใจแข็งแรง คนที่พูดพูดไม่ถูกหูไม่เข้าหูพูดไม่ถูกอกถูกใจทำอะไร มันมันมันสบายใจคือวางตัวเป็นแล้วอยู่สบายเรื่องของการปฏิบัติถ้าคนไปคิดแต่เรื่องคนอื่นจับผิดคนนั้นจับผิดคนนี้เรื่องเอาเรื่องไม่ดีใส่ใจตัวเองนี่ มันก็ไม่ดีทั้งวันนั่นแหละใจตัวเองไม่ดีนะ มันไม่มีสุขภาพใจดี ฝึกสมาธิอย่างนี้ก็ทุกวันทุกวันใจจะดียิ้มได้ทุกวันแหละตื่นเช้ามาก็ยิ้ม ยืนไปทางทิศตะวันออกพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าก็ยิ้มรับอรุณเขาว่านะยิ้มสบายหมายถึงสบายสุขภาพใจดีแล้ว จากนั้นมาก็มาคบเพื่อนฝูงคนนั้นคนก็ยิ้มใส่คนนั้นยิ้มใส่คนนี้ก็โอ้ยสบายทั้งวันเลย ลองคิดดูนะทำทุกวันนี่จะได้ของใหม่ๆนี่เป็นการพัฒนาชีวิตของเราดีทุกวันเป็นคนใหม่เกิดใหม่ทุกวันเลย เปลี่ยนความคิดคิดใหม่ทำใหม่ทุกวัน อะไรดีๆก็จะเกิดขึ้นไม่ใช่ไปย่ำอยู่ที่เก่าอย่างนั้นหรอกการปฏิบัติเขาเรียกว่าภาวนา ภาวนาคือพัฒนา พัฒนาใจของเรานี่นะวิธีปฏิบัตินะ เอาย่อๆแค่นี้แหละจำเอานะไปปฏิบัติ
ขอโอกาสครับ So uh, Luang Por started many of his uh, pre-meal talks with Sawatdi, which means just good wishes, well-wishing, hello, good day. The Dhamma, we listen to some Dhamma, which is the best thing we could listen to before eating. Listen to the Dhamma before consuming our food. This is the twenty-ninth of June of two five six eight or twenty twenty-five today. So before eating, we can listen to Dhamma, come together and hear some Dhamma each day. And so we can recollect our daily life practice. And why, if for the upasakas, upasikas, the male and female lay people who come here, think, you know, why do you come here? You come here to make merit. What do you do to make merit? So we listen to Dhamma, and the Dhamma is for developing satipanya, mindfulness and discernment, which is for lessening our suffering, lightening the heart, uh, making the mind and heart happy. So we all come to the monastery. It's like we are going to the hospital. So when the body is sick, we need to see the doctor. We need to, the doctor has to uh, do tests on us and then see what kind of sickness do we have, and has to, we have to stay close to the doctor doing these tests so that he can prescribe medicine for us. And So going to the hospital for the body, the sick must go to the hospital. There is a, we have a, we're heart sick. We have a sickness in the heart. We have suffering. So we have to go see the monks who are like the doctors. We have to go see the monks in the monastery, and the monastery is like the hospital. So all of us have this sickness in the heart. So we need to take care of it. We need to give it medicine. We need to nourish it. If it's not well, we have to hurry and see the doctor and take the medicine of the Dhamma. So Luang Por Chah would say, our life starts. When did our life start? We can think about, when does our life start? One recollection or way to think about it is that it starts when we wake up in the morning. So say at five A M, we might wake up, wash our face, do our morning chanting, do our practice, do our work, do our daily activities, take our meals. As we do this, we see our mind, we make it clean. And this is the work or the duty of, say, our practice in the daily life. This is a right livelihood, the way we use all of our requisites and so on. We use it to make the mind clean. We set our motivations well. So each day, it's like a new life when we wake up in the morning. Then at the end of the day, if we sleep for seven to eight hours, this is like being dead for seven to eight hours. And waking is like a rebirth, a new life. So there's new thoughts, there's a new day, there's new work. And what will we meet? What kind of moods will we meet? What kind of people will we meet? What sort of problems will we meet? Will we experience anger? Will we experience thoughts of enmity or wanting to get back at people, thoughts of revenge? Where there'll be uh, arguments during the day? And if there is arguments, and do, are, do they help? Are they, are they of any benefit? Really, the thing that's of benefit is gonna be virtue or sila. So this is something we can take and keep in our heart, this sense of virtuous behavior. In the evening, after we eat dinner, then we go to sleep. This is a day. And say going to work, et cetera. Are our thoughts correct? How are we holding our moods, our thoughts, our emotions? And um, to make it correct, where we can have metta that will make our day wholesome if we have goodwill during our day. In order to have metta, we can recollect that all beings have to get old and have to pass away. So we can press, we can have goodwill for everybody with these kinds of thoughts. Before sleep, try to practice. Don't just kind of conk out at the end of the day. Do some practice and you'll sleep well. So if anything went wrong during the day, uh, forgive that and forgive yourself. Encourage yourself.
There will be sadness or sorrow if we're not able to do this, if we're not able to clear our debts at the end of the day. Practice before you go to sleep. So clean the slate before going to sleep. And then um, if there's anything that happened during the day that was harmful to us, or somebody maybe uh, did something that made us feel bad, then forgive it. Forgive everything. Don't overlook this. Finish it all before bed. So if there was thoughts of harming or thoughts of wanting to get back at people or thoughts of revenge, don't overlook this fact of trying to forgive everything. Forgive yourself, forgive everybody else before you go to bed. This is one method of practice. So if you don't do this, if you don't uh, forgive everything before you go to bed, and you still have thoughts of enmity toward people, then you might have dreams of killing each other if you don't do this. So, but if we have thoughts of forgiveness and so on, and we've made merit during the day, and we've gone to the monastery, we can encourage ourselves by before bed, we can praise ourselves. We can say, yeah, we, we made, we did something good today. So then we can sleep well. We can sleep well. We can sadhu ourselves. We can even anumodana ourselves uh, and praise and thank ourselves, and even do anjali to ourselves. If we went to the monastery and made merit, we did something good for the day, then we can sleep and be at ease, and we'll have good dreams. So listening to Dhamma is for cultivating goodness, for doing good. It's for waking up with a sense of ease and well-being. Everybody needs to relax at some point during the day. The body needs to be able to relax. And when we sleep at night, we call this the posture of relaxing. So if there's no relaxation for the body, then it gets tense. The body can't take it. And if we don't stop at all during the entire day, then uh, there's no sense of relaxation. So the mind is the same. If the mind doesn't stop thinking throughout the whole day with all sorts of good thoughts, bad thoughts, mental proliferation, proliferation about the past, maybe past regrets, sadness and sorrow that comes from thinking about things that happened to us in the past, or proliferation about some enjoyment and fun that we had in the past that um, we like to think and proliferate about, more thoughts of the future, future plans, then this is like the mind isn't able to relax through the whole day. So when we sit in meditation, that's for letting the heart relax, whether it's five minutes, ten minutes, fifteen minutes, just let the brain relax a bit and let go of the past and the future. Let the heart be at ease. Relax the mind, relax the brain. Sleeping is for the body, but sitting in meditation or have samadhi is for the mind. So when we end our meditation, then the heart, the mind has good energy. It's encouraged and inspired, and we won't have a sense of losing heart or losing hope. We'll be inspired and happy.
And then we can endure all of the moods that arise because the heart has energy. So sitting in meditation and samadhi makes the heart strong. The heart needs to do this meditation every day. So there's all sorts of issues. We think about all sorts of issues throughout the day and we take them into the heart. So there'll be no space in there if we don't meditate. So we need to meditate every day. And when the sun goes down, say sun goes down in the west, these cycles of the days, then at dawn, it comes back up in the east, and we get up and we make merit. We make a determination to do good every single day. And these are thoughts of mental cultivation, of practice. So get your own heart to practice, uh, train the heart, and remember this well.